มะม่วงมะม่วงรู้ไหมว่าวันนี้ฉันมีสูตรในการผลสุ่มผลด้วยล่ะ
ยังไงยังไงยังไง
โอเค เดี๋ยวไปถึงนั่นก่อนนะ เขาบอกว่าให้ตีลิงสามตัว
โอ้ชักช้า
เอ้ย เดี๋ยวก่อน ให้ตีลิงทั้งหมดสามตัวแล้วก็ตายเกิดใหม่สองรอบ แล้วเราจะได้ผลที่แบบโคตรดีเลยล่ะ ลองทำดู
อ่าหนึ่งตัว
อ่ะตีลิงสามตัว
สองตัว
ยิงยังไงให้ไม่โดนลิงฮัลโหล
โอ้ก็มันกระจายให้ทำไง
อะไรอีลิงอีกตัวนึงลิงอีกตัวนึง ไปตีอีกตัวนึง ไปตีอีกตัวนึง
อันหนึ่งตัว
อ่ะ แล้วก็กดรี recheck รี รีแบบ recheck ตายสองรอบ
อ่า recheck recheck อ่ารี
อ่า ตายสองรอบ ดีมาก ไว้ไหนลองไปสุ่มซิ ฉันบอกเลย ฉันให้คำมั่นสัญญาว่านายได้ผลดีแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ อ่ะ สุ่มดิ สุ่มดิ ผลอะไร ผลอะไร อ
ไอุ้ฟรุโต
ย อุ้ย อุ้ย ได้ ได้ผล ผลอะไร ผลน้ำแข็ง อุ้ย ฟุตพรีส
เฮ้ย
อุ้ย
อ๋อผมไม่ใช้แต่นี่ผมมีผมน่าจะมีอยู่แล้วมั้ง
ใครอ่ะ อุ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมหน้าตาเหมือนคุณเลย
ผมเวอร์ชั่นก่อนไง
ตัวเล็กกว่าด้วยนะประเด็น
ไอวาน
หน้าตาเหมือนกันเลย โอเค เขาได้ผลแล้ว แล้วไงต่อ กินเลย ชัดๆ ว้าย โอ๊ย โอ๊ย
โอ้โหโอ้
คุณโดนหลอกแล้ว
บุคคลนิรนาม ดีโม ลาตูลาตู หรือตาต้า คนที่แอบแฝงตัวว่าเป็นเด็กใหม่มาขอสุ่มผลบอกเลยนะคะว่ากลการหลอกลวงที่เขาฝึกมายาวนานมากกว่า สี่แสน ปี ใช้ผลได้ตลอดเพราะเขาใช้หน้าตาอันจิ้มลิ้มในการขอผลคนอื่นไงล่ะ ตาต้าเป็นผู้ใช้ผลปีศาจพลังแห่งน้ำแข็ง ค่าหัวไม่ทราบเพราะเขาแอบแฝงว่าเป็นเด็กใหม่แล้วไปขอสุ่มผลตลอดเวลาเลย <laughs> อุ๊ย อ๊ย
เฮ้ยุ
เขาพูดได้ เขาพูดได้ โอ้ย อุ๊ย อุ๊ย
ปากเสียงอย่างนั้นเหรอ
มีปากมีเสียง อ้าว
เส้นไก่
โอ้ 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 โอ้โอ้
อ่า
โอ้ อุ๊ย นายจัดการเขาแล้วเหรอมะม่วง
การแล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่ มานี่สิ
หนุ่มคนนี้ก็เช่นกัน
ฉันมีข้อเสนอดีๆ ขายตรง ขายตรง
ไอ้ตรงเหรอ
<laughs> นายชื่ออะไร ทหารพเนจร
มีนามว่าต้า ผมชื่อต้าครับผม
อ๋อ ชื่อตาต้า ฉันมีข้อเสนอดีๆ นายอยากเข้ากลุ่มโจรสลัดของฉันหรือเปล่า
ช่างเป็นเกียรติยิ่งนัก
อยากเข้าใช่ปะ
ใช่แล้ว
โอเค มะม่วงนะ เดี๋ยวฉันจะน้อมรับคำตอบรับจากโจรสลัดตาต้าคุงคนนี้
ที่เลย
โปรดเข้าแก๊งโจรสลัดของฉัน ไม่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ข้อบังคับ แต่มันคือคำสั่ง <laughs> โอเคไหม
อ๋อ
มันไม่ได้บังคับแต่มันคือคำสั่ง
มันก็เหมือนกันเปล่า
<laughs> เอาเหรอ
ผมไม่มีทางเลือกอีกแล้ว ดูจากสภาพนี้
มันคือคำสั่ง โอเค ฉันเชิญไปแล้ว แล้วก็วันนี้มะม่วงรู้ไหมว่า ฉันมีอะไรเปลี่ยนไปในร่างกาย จึง นี่ไงล่ะ มีนกฟลามิงโก
โอ้ยฟามิงโก้ผมรู้ตั้งนานแล้ว
ฉันเพิ่งไปกินผลลักมา เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
รักอะไรรักขโมย
<laughs> อ่ะ ประมาณนั้นแหละ เอาล่ะ วันนี้ฉันจะใช้ผลลักนะ ไปต่อสู้กับแฟรงกี้ในเกาะ เกาะอะไรนะ ที่มันเป็นแบบ เป็นรูปน้ำพุอ่ะ
ควอเตอร์เซเว่น
อ่ะใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา
วอเตอร์ อืม
ตาต้าผู้นี้ไปตีกับแฟรงกี้ด้วยเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนจากโลกหนึ่งไปโลกสองกันนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เรามีเวลทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบสอง แล้ว อีกนิดเดียวเราก็สามารถไปโลกสองได้แล้ว มาแข่งกัน
ว้าว
แข่งกัน <laughs> ว้ายเดียวไม่ได้ด้วยนะประเด็น <laughs> อยากจะบอกเลยนะคะทุกคนว่าการขี่นกเฟลมิโก้แบบโคตรเท่เลยอะ
เฮ้ย
มันก็คือมันขี่ได้สองคนนะ แล้วก็มันแบบขี่ได้เร็วมากเลย เร็วกว่าผลของใครสักคนแถวๆนี้ นายรู้เปล่าว่าเกาะนี้น่ะ มีแฟง มีบ้านแฟรงกี้อยู่แถวๆนี้ด้วยล่ะ
ซึ่งอยากจะบอกว่าเกาะนี้จะเป็นเกาะสุดท้ายของ world แรก
ใช่ ก็จะเป็นเกาะนี้เป็นเกาะสุดท้ายของ world นี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจัดการกับแฟรงกี้ แล้วก็ฉันมีอะไรจะอวดนะ ฉันบอกเลย ฉันไปตีกับแฟรงกี้มาใช่ปะ แล้วฉันก็ได้ นี่มา นี่ เท่เปล่า แว่นตาสุดจ้าบ
อะไรวะน่ะ
แว่นตา แว่นตา แว่นตาแฟรงกี้
มันมันเพิ่มอะไรอ่ะเพิ่มอะไร
มันอ่า เพิ่มความเร็วในการเดิน แล้วก็อะไรสักอย่างนึงแหละ ฉันจำไม่ได้แต่บอกไว้เลยนะว่าถ้านายใส่ก็คือโคตรเท่เลยล่ะ โอเคล่ะ ไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจัดการกับแฟรงกี้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนโลกกันเลยดีกว่า ไปเดี๋ยวรับ quest ก่อนละกันก่อนที่จะไปตีแฟรงกี้ แฟรงกี้เกิดไหม เอ้ยไงแฟรงกี้เกิดอยู่ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแฟรงกี้นอนไหม
ฟริงยี
อย่าอัญเชิญนี
อ่า ส่วนตัวของแฟรงกี้จะมีท่าพิเศษนั่นก็คือท่าตดแล้วก็ท่ายิง
่ ไหนท่าตด อยากเห็นท่าตด ว้าย อุ้ยอุ้ยยิงแรงยิงแรงนี่พลังแห่งความรัก
แรงมากระวังด้วย
จัดการไปเลย นี่ บอกเลยว่าใช้ท่านี้ก็คือผู้ชายหลง ผู้ชายรัก ผู้ชายหลง อุ้ยอุ้ยตด
โอ้ยจะตาย
นี่ไงท่าตด <laughs> เมื่อกี้เสียงตดดังมากเลย อุ้ยขนาดสามคนยังจัดการยากเลยอ่ะ
ค่าตัว
ด้านหลัง โอ้ อย่า จัดการจัดการอุ้ยอุ้ย
อู้อู้เกือบตาย
แตกแตก
อุ้ยเกือบตายเกือบตาย นี่ยิง
บอสมันตาย
อุ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยตายละ
นี่ได้อะไรอ่ะ อุ้ยฉันได้แว่นกันแดดอีกแล้ว โชคดีจังเลย แต่ว่ามันมีแล้วอ่ะ นายได้หรือเปล่า นายได้หรือเปล่า
ไม่ได้
อยากได้ไหม อยากได้ไหม เดี๋ยวก็ตีเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวถึงจะได้แว่นตาสุดเท่เหมือนฉันไงล่ะ นี่นี่มะม่วงนายได้แว่นจากแฟรงกี้หรือยังอ่ะ เอามาอวดหน่อยสิ ได้หรือยัง ได้หรือยัง เห็นไปฟาร์มจนเวลเจ็ดร้อยแล้วนี่ โอ้ย อุ้ย ไหนหันหน้าไปดิ <laughs>
โอ้ยตะเล
ทำไมตาดูเหมือนตาเหล่แบบคิ้วดกยังไม่รู้ เออ ก็รออยู่ รออยู่เท่ากับ <laughs> ก่อนที่เราจะไปทำฮาคิสังเกตนะคะทุกคน ไออยากจะสุ่มผลดีๆสักผลหนึ่งจะได้เอาไปอวดทุกคนไงล่ะ เออฉันได้ผลอะไร ผลทรายอ่ะ โอ้ตาต้ามีผลทรายไหมเอามาเก็บเป็นคอลเลกชันเร็ว แล้วเราก็ไปที่วิหารตรงนั้นใช่ปะสูงๆตรงนั้นมันจะมีคนทำฮาคิสังเกตอยู่ตรงนั้น
ใช่เขาก็คืออุซปนั่นเอง
ใช่อุซปเหรอ
อุซบ
ซบอะไรซบไหล
ใช่อุซป
ไหนว่าอุซบโอ้ย
เอ๊ะ ไหนอุซป โอ้ยนี่ไง
อุ้ยของปลอมสนเจิ้นจมูกไม่ยาว
แล้วเราก็ทำการคุยกับ อ่า อุซปเซินเจิ้น ก๊อปเกรดเอ พูดคุย อ่า แล้วก็เราต้องใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ ในการทำฮาคิ เจ็ดแสน
แสน
ค่าครูค่าครูเจ็ดแสนห้าเรียนเลย
ห้า โอเค เรียนเลย
เพื่อ active skill อี
แล้วมันแล้วมันต้องกดยังไงอ่ะ แต่แปลกประหลาดเนาะ ใน ใน ในการ์ตูนก็คือการแบบจะได้ฮาคิคือเราต้องแบบฝึกฝนฝึกซ้อมอย่างหนักอย่างหน่วงใช่ไหม และนี่ก็คือ <laughs> แค่คุณมีเงิน เจ็ดแสนห้า เบลลีคุณก็สามารถได้ฮาคิสังเกตได้
ไม่แต่คุณก็ต้องพิสูจน์ตนก่อนคือคุณต้องทำ
ครู
quest แชงคูนให้เสร็จและมีเลเวลสามร้อยขึ้นไป
ว้าว นี่ไงดูดิ มันแบบเป็นแบบภาพเงาๆแบบ อันนี้เลยอ่ะ เห็นตาต้ากับเห็นเอกกี้ด้วยแหละ
เรามีเรามี
เอาล่ะ งั้นก็ตอนนี้พวกเรามี พวกเราทั้งสามคนนะคะ มีเวลทั้งหมดเจ็ดร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปโลกใหม่กันเลยดีกว่า ปะ ไปทำโลกใหม่กันเลย เอาล่ะพอเรามาตรงคุกใช่ไหมมันให้เรามาคุยกับคนเฝ้าหน้าคุกตรงนี้นะมะม่วงต้านี่ตรงนี้เลยมาคุยตรงนี้เราต้องตามไปกำจัดเขาก่อนที่เขาจะยึดครองโลกจัดการไผ่ฮือ
ก็บอกว่าให้ไปก่อนน้ำแข็งว่ะ
ไปเกาะน้ำแข็งใช่ปะให้ไปตีอะไรอ่ะ
ก่อน ก่อนเซนเนเลต
น่าจะไปคุยกับ อ่า คุณลุง
เลลี่อ่ะ
น่าจะใช่มั้งปะไปกันเลยดีกว่าเกาะน้ำแข็งน่าจะอยู่ใกล้ๆตรงนั้นไหนๆๆไม่ใกล้ไม่ไกลเขาคุยกับคนในนี้เปล่าที่อยู่ในเนี้ย
เฮ้ยนี่ไง
ไหนอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
สองสี
เฮ้ยใครอ่ะเขาคือใครเอ้ยอันนี้มันคือฮาคินี่
ออร่า อันนี้เปลี่ยนสีออร่าเปลี่ยนสีฮาคิ
เปลี่ยนสีฮาคิ อ๋ออันนี้เปลี่ยนสีฮาคิเฉยๆแล้วเรา
เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีฮาคิครับใช่
คุยกับลุงเรลลี่ก็ไม่ถูก หรือว่าต้องเข้าประตูนี่
ใช่เหรออ๋อนี่ไงมันมีกุญแจนี่นี่เราได้กุญแจมาเห็นไหม
อ๋อใช่ใช่
เปิดเปิดเอ้ยนี่ไงเปิดได้นี่นี่ไงอุ้ย
คุณ
นี่ไงนี่ไงมันต้องตีกับคนนี้ต้องตีกับคนนี้โอ้โอ้ตายตาย
โอ้นี่ไง อาคายุทธ
ตีเลยอย่า พลังแห่งความรัก
คุณเอกอาคา
อย่าตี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 ซัมมอนซัมมอนตกมานี่
อ๋อคุณ
หาย
เอา
เอกครับ
ไปไหนแล้ว
เปิดฮาคิเปิดฮาคิสังเกตอยู่ไหนล่ะบอสเอาอยู่นี่ <laughs>
เฮ้ยเราต้องเปิดฮาคิด้วยเหรอ
ใช้เปิดดูไงว่าบอสอยู่อยู่ตรงไหนนี่เมื่อกี้ฉันมองเห็นบอสอย่ายิงปิ้วโอเค
ใช่ เย้ เวล
เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องกลับไปคุยกับนักสืบที่อยู่ตรงคุกเหมือนเดิมใช่ป่ะทีนี้โอเคป่ะออกไปกันเลยดีกว่ามารับส่ง <laughs> รถรับส่งโอ้ยออกไม่ได้นกตัวใหญ่ไป
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นกตัวใหญ่ไปออกไม่ได้คนนี้คนนี้
เฮ้ยยังไงใกล้
นี่คนนี้นี่ตรงด้านหน้านี่ไงไปไหนนี่คนนี้คนนี้
เขาไม่ใช่ detective เหรอเขาไม่ใช่ detective เนี่ยใช่เหรอ
ๆใช่เนี่ย
ใช่น่าสนใจมากเขาคิดว่าสวานจะอยู่ในทะเลที่สองโดฟามิงโกเหรอแล้วก็
Mercenary เขาบอกว่าไปที่ Middle
มิดเดิลทาวน์มันให้กลับไปมิดเดิลทาวน์ไปคุยกับโจรสลัดปะมิดเดิลทาวน์ตรงไหนนออ่ะตรงนั้นโอเคเอ๊ะเอ้ยเดี๋ยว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 ดูดูนี่ดูนี่ดูนี่แล้วแบบ
โอ้ผมโดน
<laughs> มันมีน้ำแข็งอ่ะ
เฮ้ย
ตาตาตาขี่หลังอยู่แล้วมันมีน้ำแข็งอยู่เนี่ย
ไม่ดีแท้
<laughs> โอ้ตก
อ๋อ
ตกนกตกน้ำแป๊บนึง
ยืนด้วยยืนด้วยยืนด้วย
<laughs> นกตกน้ำเอ้ยโอเคเอา
เอา
ลงลงเดี๋ยวนี้รับผิดคน
คือคนคน
รับผิดคนรับผิดคนเคไป
ตรงนี้ป่ะมิดเดิลทาวน์
มะม่วงมาหรือยังตอนนี้ฉันอยู่ตรงที่คุยกับโจรสลัดแล้วเอาล่ะพอเรามาถึง
ครับตอนนี้หมดตัวแล้ว
มิดเดิลทาวน์พอเรามาถึงมิดเดิลทาวน์ใช่ปะแล้วเราก็คุยกับโจรสลัดคนนี้เลยอึช
มันต้อง
โอ้ย teleport เลยเหรอ
อ่ะคุยแล้วไงต่ออุ้ย teleport เลย
โอ้ย
teleporting
อุ้ย
ไม่มี cutscene
ไม่มี cutscene เป็นโลกสองในที่สุดเราก็มาโลกสองแล้วโหแล้วโลกสองคือโลกแบบ
โอ้จอดำ
oh my god โลกใหญ่มากกว้าง
กว้างใหญ่
เราจะมาโดนรับน้องหรือเปล่า
ใหญ่กว่าโลกที่แล้วอีกเอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราพวกเราก็โจรสลัดพุงย้วยก็มาถึงโลกสองได้แล้วแล้วคือแบบโลกมันกว้างกว่าเดิมอย่างมะม่วงดูสิมันดูแบบอลังการงานสร้างกว่าเยอะเลยหน้าเมืองก็มีแบบมีมอนมีมูมีมอนให้เราตีด้วยเอาล่ะมะม่วงป้าเดี๋ยวเราไปสำรวจในเมืองกันเลยดีกว่าว่าในเมืองมีอะไรบ้าง
เฮ้ย area quest อืมสนุกกับการฆ่าฟันอยู่แป๊บนึง
เอาล่ะป่ะเราไปดูกันเลยว่าในเมืองมีอะไรให้เราสำรวจบ้างไหนดูซิ
ตุงตุง
ตรงนี้มีที่รับ
ตุง
quest ตรงหน้าเมืองด้วย โอ
ติงตอด้ตั้งติง
มันดูแบบเป็นเมืองแบบ เมืองใหญ่ๆเมืองนึงเลยอ่ะ
เมืองใหญ่มาก
ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการทำภารกิจนะคะ ในการมาโลกสองของพวกเรานะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้เราได้ทั้งฮาคิสังเกต แล้วก็ได้ทั้งแว่นตาของแฟรงกี้ แล้วก็มาโลกสองสำเร็จแล้วนะคะ ทุกคน โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆแบบอ่าสงสัยว่าต้นกล้าไปไหนนะคะ วันนี้ต้นกล้าไม่ได้มาเนาะ ต้นกล้าแบบไปทำภารกิจอยู่ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอกับนายโมโม่แล้วก็ต้นกล้าแล้วก็ตาต้าทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับการผจญภัยครั้งนี้ของพวกเราก็ยังไม่จบ แล้วค่อยไปเจอกันที่ อี พี หน้าต่อกันเลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปกันเลยดีกว่า นี่พลังนี่รออเวกรออเวก นี
เอาไว้เก็ต
่